การลงทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้วงเวลานี้คือห้วงเวลาที่หลายคนใจจดใจจ่อ เพราะกำลังจะประกาศคุณสมบัติ คือก่อนหน้านี้เนี่ยเรียกว่ามีการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นกับกรมการปกครองในเบื้องต้น อันนี้ผ่านแล้ว
ครับผ่านแล้วครับ
ถูกไหมคะ ในระยะเวลานี้ไทม์ไลน์จริงๆแล้วคือภายในเดือนมกราคมนี้ใช่ไหมคะที่เราจะประกาศคุณสมบัติ
ครับใช่ครับขอแม่เรียนเรียนเพิ่มเติมนิดนึงครับว่า
ค่ะ
ทางที่พูดถึงว่าผ่านแล้วในในรอบคือตรวจสอบคุณสมบัติเรื่องของความเป็นข้อมูลที่ตรงกับฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์เนี่ย
ค่ะ
นะครับตอนนี้มีคนลงทะเบียนประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านคน
ค่ะ
นะครับก็มีการไปตรวจสอบเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลต้องเรียกข้อมูลส่วนบุคคลก่อนนะครับว่าตรงไหมใช่ไหมนะครับก็
อ่า ค่ะ อืม อืม
มีตรงกับไม่ตรงถ้าไม่ตรงเนี่ยเราเปิดโอกาสให้คุณมาแก้ไข
ค่ะ
ซึ่งก็มีครับเนื่องจากว่าคีย์เลขผิด
อ่า คือไม่ตรงเนี่ย หลายคนที่เข้าไปก็จะเห็นว่าลงทะเบียนไม่สมบูรณ์
ครับ
อันนี้ยังไม่ได้เป็นการประกาศคุณสมบัตินะ แต่ว่าณขั้นต้นเมื่อไปเทียบฐานข้อมูลกับกรมการปกครองแล้วปรากฏว่าไม่ตรงกัน อย่างที่ท่านบอกเมื่อสักครู่คือเลขผิด
ไม่ตรงกัน เลขผิดหรือไม่ตรงกันก็เปิดโอกาสให้มีการไปยืนยันแก้ไขเหมือนกันก็ได้ทำมาเป็นโดยตลอดนะครับประมาณ
อ่า ค่ะ
สองสาม รอบแล้วนะครับก็มีพี่น้องประชาชนที่ไปตรวจสอบแล้วก็ไปแก้ไขให้ถูกต้องนะครับเพราะบางทีเนี่ยอาจจะมีบางเรื่องเช่นข้อมูลบอกว่าเป็นโสดเนาะเราบอกว่าตัวเองเป็นโสดจริงๆเคยเคยสมรสแต่ว่าเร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 าหย่ามาแต่ว่าเราไม่ได้ไปทำให้เรียบร้อยที่เขตใช่ไหมครับปรากฏว่าข้อมูลโชว์ว่าเฮ้ยคุณยังสมรสอยู่
อ่า ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ คุณสมรส
คุณก็มีหน้าที่ว่าอ๋อก็เอาที่สิ่งที่ว่าคุณจดทะเบียนหย่าไปทำให้เรียบร้อยซะ
อ
นะครับเพืราะข้อมูลก็เด้งกลับมาว่าคุณโสดแล้วทั้งที่คุณลงทะเบียนเป็นฐานะคนโสดก็จบ
ม ค่ะ อ่า
ข้อมูลก็บอกว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์อย่างนี้ครับก็ปรากฏว่ามีคนที่ลงทะเบียนสมบูรณ์เนี่ย
นะ
สิบเก้าจุดหก ล้านคน
ค่ะ
นะครับ สิบเก้าจุดหก ล้านคนเนี่ยก็ได้ส่งไปตรวจสอบคุณสมบัติด้านอื่นแล้ว
ค่ะ
เรื่องรายได้เรื่องอสังหาริมทรัพย์เรื่องการเงินเนี่ยกับที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ครับว่า
ค่ะ
สี่สิบหก หน่วยงาน
ก็คือตอนนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบพวกนี้อยู่
ครับ
ใช่ไหมคะอ่ะ
ครับ